คือบังเอิญว่าเราเป็นผู้นำเรื่องนี้ นะครับ อย่างโครงการ The Forestier ซึ่งเป็นโครงการ District Cooling ที่ชัดเจนนะเพราะว่ามันเป็น Mixed Use คือก่อนหน้านี้เราก็เคยทำโครงการ District Cooling มาหลายโครงการ ก็ยังอาจจะเรียกไม่ได้ว่ามันเป็น Mixed Use แบบว่ามีลักษณะของอาคารที่มาหลากหลาย อย่างโครงการศูนย์ราชการนี่ความจริงก็เป็น District Cooling เหมือนกัน แต่ว่าเป็นสำนักงานก็ไม่ได้เป็น Mixed Use อาจจะมีโรงแรมบ้างอาจจะมีอย่างอื่นบ้าง แต่ว่าหลักๆ อย่างโครงการศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะเนี่ยก็เป็นสำนักงาน หรือว่าอย่างซีคอนสแควร์หรือว่าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนี่ก็เป็น District Cooling นะ แต่ว่ามันก็เป็นศูนย์การค้า ใช่ไหมครับและในโครงการที่เป็น Mixed Use แล้วก็เป็น District Cooling System District Cooling หมายถึงมาทำความเย็นแบบรวมศูนย์แบบเต็มรูปแบบ ก็น่าจะเป็นโครงการแรกที่เต็มรูปแบบนะครับ ที่ EEC ได้มีโอกาสออกแบบระบบนี้ เพราะว่าโครงการ The Forestier นี้มีทั้งศูนย์การค้า มีทั้งโรงแรม มีทั้งที่อยู่อาศัย เพราะฉะนั้นมันก็เป็นลักษณะที่จะเป็น Mixed Use และที่สำคัญก็คือว่า อย่างคอนโดมิเนียมเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยคนจะเชื่อมีความเชื่อ ว่าอย่างระบบปรับอากาศเนี่ย จะต้องมาระบบ Split Type เป็นหลักนะเขาเรียกเป็น individual คือหมายความว่าอิสระแต่ละ unit ก็ใช้ ระบบปรับอากาศที่เป็นอิสระของตัวเอง ก็ระบบ District Cooling นี่ก็จะมีบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าอันที่หนึ่งอาจจะลงทุนแพง อันที่สองก็อาจจะมีความยุ่งยากในเรื่องของการดูแลรักษา อาจจะต้องใช้ space ในตัวอาคารเยอะมากขึ้น ซึ่งคอนโดมิเนียมนี่ space จะไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นถ้าถาม ความเชื่อโดยทั่วไปเนี่ยจะเห็นว่าคอนโดมิเนียมทั้งหมดก็เป็น split type ซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าโครงการ Forestier เนี่ย 100%ก็คือรับความเย็นมาจากระบบ District Cooling ทั้งหมด ไม่มี Split Type เลยสักตัวเดียว นั่นก็ถือว่าเป็นโครงการ รุ่นใหม่แล้วกัน <laughs> ที่จะรองรับอนาคต โครงการเดี๋ยวนี้ที่ขึ้นใหม่ๆสำหรับรองรับอนาคต หลายๆโครงการไม่ว่าจะเป็นของสามย่านจุฬา วันแบงคอก หรือว่าจะเป็นโครงการของส่วนขยายของเอเชียทีค หรือว่าโครงการอีกหลายๆโครงการที่เกิดขึ้นในอนาคต แม้กระทั่งคอนโดมิเนียมรุ่นใหม่ๆ ที่ stand alone ก็ยังอาจจะใช้ระบบ District Cooling ด้วยเนี่ยนะครับ ก็เลยสงสัยว่าเอาแล้ว ตอนนี้แบบว่ากระแสมันเปลี่ยนแล้วหรือยังไงทำไมตอนนี้ความเชื่อ ที่เดิมเคยคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ทำไมวันนี้คนถึงรู้สึกว่าเออมันเป็นไปได้ แล้วก็เริ่มเห็นประโยชน์ของระบบ District Cooling คือจริงๆแล้วความเย็นก็เป็นพลังงานชนิดหนึ่ง แต่ว่าเราคุ้นเคยว่าถ้าพูดถึงพลังงานเนี่ยคือไฟฟ้า นะครับแล้วก็เวลาเราใช้พลังงานก็คือไฟฟ้าเนี่ยวิธีการเก็บค่าใช้จ่ายทางด้านเรื่องพลังงานก็คือมีมิเตอร์ไฟฟ้า เราก็จ่ายค่าไฟฟ้า แต่โลกยุควันนี้ก็คือถ้าเราเข้าใจว่าจริงๆแล้วพลังงานไม่ใช่มีเฉพาะไฟฟ้า อาจจะมีความร้อนอาจจะมีความเย็นในกรณีนี้ District Cooling คือการให้บริการทางด้านความเย็น ก็เป็นรูปแบบพลังงานอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับ ถามว่ามันมีอะไรที่มันแตกต่างจากไฟฟ้าไหมความเป็นจริงมันก็ทำนองเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าสมมติไฟฟ้าเนี่ยเราเก็บค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นมิเตอร์ไฟฟ้าได้ความเย็นเราก็เก็บเป็นมิเตอร์ความเย็นได้ นะครับมิเตอร์ความเย็นเนี่ยก็คือวัดค่าพลังงานคือมิเตอร์ไฟฟ้าคือวัดค่าพลังงานไฟฟ้า ส่วนเรื่องความเย็นนี้ก็ส่งมาเป็นลักษณะเป็นรูปแบบของน้ำเย็นนะครับแล้วก็สามารถจะวัดได้เหมือนกันว่าน้ำเย็นที่ส่งมาเนี่ยที่อุณหภูมิเท่านี้ที่อัตราการไหลเท่านี้คำนวณเป็นค่าพลังงานแล้วมันเป็นพลังงานกี่หน่วย งั้นมิเตอร์ก็เก็บเป็นค่าพลังงานเป็นหน่วยทำนองเดียวกันกับมิเตอร์ไฟฟ้า จริงๆไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเท่าไหร่เพียงแต่เราอาจจะยังไม่คุ้นเคย